การทารุณกรรมเนี่ยก็มักจะเกิดจากคนใกล้ชิดนะครับโดยโดยมากถ้าเกิดเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็น เป็นพี่นี่แหละหรือว่าเป็นพ่อแม่เอาเป็นพ่อนะเป็นพ่อหรือเป็นลุงหรือเป็นพี่พี่ชายอะไรเงี้ยถ้าทารุณกรรมทางเพศเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในละแวกบ้านนะครับหรือว่าในในสถานที่ ส่วนตัวนะครับโรงเรียนก็ก็คงมีบ้างแต่
ข้อมูลจากสถาบันพัฒนาการเด็กภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นสิ่งยืนยันที่แสดงให้เห็นถึงภัยล่วงละเมิดทางเพศในเด็กที่คืบคลานมาจากคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นจากคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนบ้านหรือแม้กระทั่งจากคนในรั้วโรงเรียน เช่นเดียวกับกรณีตัวอย่างเด็กหญิงสามคนจากมูลนิธิสุธาสินีน้อยอินหรือบ้านโฮมฮักที่รายการนำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศจากอดีตข้าราชการในโรงเรียนจนสังเกตเห็นความผิดปกติของเด็กได้จากอาการซึมเศร้า
เนี่ยเราเห็นความผิดปกติของลูก อีกสองคน ซึมเศร้ากลัวผิดปกติ มาก เอ๊ะทำไมลูก
การสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลานจึงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ทุกบ้านรู้เท่าทันสัญญาณอันตรายที่กำลังเกิดขึ้นกับลูกในบ้านของคุณได้
เด็กเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กเนี่ยจะบอกเราได้ยากนะครับยิ่งยิ่งถ้าเด็กเล็กลงไปเนี่ยก็จะบางทีก็จะไม่พูด บางที ผู้ใหญ่นะขู่ไว้ก็ห้ามบอกนะอาจจะต้องมีการถามคนรอบข้างหรือสังเกตนะครับหรือการตรวจอะไรต่างๆ
ถ้าในส่วนของเด็กเล็กเนี่ยตรงนี้ถ้าเด็กเริ่มมีพฤติกรรมแปลกไปอย่างเช่นดูซึมแยกตัวหงอยเหงาติดผู้เลี้ยงดูมากขึ้นหรือบางทีอาจจะมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่สมวัยนะคะตรงนี้เนี่ยก็ก็คือผู้ปกครองหรือคนที่ใกล้ชิดเด็กตรงนี้เนี่ยต้องเข้าไปพูดคุยกับเด็กก็อาจจะต้องพาเด็กเนี่ยไปให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินอาจจะเป็นทางกุมารแพทย์หรือว่าจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะคะหรือเป็นคุณหมอทั่วไปก็ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะประเมินได้เบื้องต้นแล้วมีการส่งต่อมารักษากับแพทย์เฉพาะทางค่ะ
ซึ่งหลังจากมีการพบพฤติกรรมที่ผิดปกติของเด็กหรือเด็กได้เล่าเหตุการณ์บางอย่างที่แสดงว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างชัดเจนแล้วผู้ปกครองต้องรีบพาเข้าสู่กระบวนการเยียวยาฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจ รวมทั้งขั้นตอนการพิทักษ์สิทธิของเด็กทันทีนั่นก็คือการดำเนินคดีเพื่อเร่งเก็บหลักฐานทางนิติเวชด้วยการประสานไปยังบ้านพักเด็กและสตรีในพื้นที่ ซึ่งคดีประเภทนี้จะเป็นคดีที่มีความซับซ้อนและเพื่อไม่ให้เด็กเหมือนถูกกระทำซ้ำในขั้นตอนการสอบสวนก็ควรกระทำเพียงรอบเดียว ด้วยทีมสหวิชาชีพซึ่งประกอบด้วยอัยการนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์แพทย์ที่ทำการบำบัดรักษาเจ้าหน้าที่ตำรวจและทำการอัดวิดีโอเทปการสอบสวนไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนด้วย
ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเรื่องในระดับจังหวัดเนี่ยหน่วยงานที่ใกล้ตัวเราที่สุดที่เราจะร้องขอความช่วยเหลือได้เนี่ยบางทีเรามองไปถึงปุ๊บคือตำรวจเลยซึ่งตำรวจเนี่ยคือเราจะไปดำเนินการแจ้งก็คือเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดแต่ว่าหน่วยงานทางสังคมที่จะเป็นคนที่จะต้องทำงานคนแรกเลยนี่นะก็อยากให้นึกถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งปัจจุบันเขามีบ้านพักเด็กและครอบครัว นะคะอยู่ทุกจังหวัดสิ่งที่ต้องรีบทำก่อนเนี่ยคือการตรวจร่างกายเพราะคุณหมอจะทำสองส่วนส่วนหนึ่งคือการบำบัด ตรวจแล้วก็รักษาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องเก็บพยานหลักฐาน ยิ่งไปพบหมอเลยเท่าไหร่ยิ่งดีที่สุดเพราะพยานหลักฐานที่อยู่กับที่อยู่ในเนื้อตัวของเราอะเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยมันจะถูกมันจะสลายไปในเวลาที่รวดเร็วอะ
โจรงัดบ้านในคราบนักปั่นหาจังหวะช่วงเทศกาลที่ไม่มีคนอยู่บ้าน ซึ่งพาหนะที่ใช้ในการก่อเหตุของคนร้ายครั้งนี้เป็นจักรยาน และที่สำคัญคนร้ายมาคนเดียว
พอดีวันที่สิบสามตอนช่วงบ่ายนะครับมีเพื่อนบ้านเขาโทรไปแจ้งว่าที่บ้านผิดสังเกตก็คือตรงขวดน้ำข้างหน้าครับก็คือเป็นรอยกระจายหมดเลยขวดน้ำผมตั้งเอาไว้หน้าบ้านมันจะกระจายหมดเลย เขาก็โทรไปแจ้งว่าเอ๊ะที่บ้านได้ล็อกบ้านอะไรดีไหม ผมว่าเอ๊ะผมปิดดีผมล็อกไว้ดีเพราะว่าผมผมทุกอย่าง ดีหมดเลยผมก็ไม่สนใจเพราะว่าปกติที่หมู่บ้านนี้มันจะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่แล้วหักไปแล้ว ก็ไม่ได้เนี่ยหักไปแล้วครับตอนนี้หักไปแล้ว
หลังจากกลับมาที่บ้านก็พบสภาพบ้านผิดสังเกต
เอ๊ะเป็นดีเจอยู่
อยู่ไม่น้อย
เก้าสิบจุดเจ็ดห้าง่ายนะเขาจะนั่งแล้วเปิดเปิดได้ปุ๊บเปิดได้นี้ปุ๊บแล้วก็
เพราะที่ประตูบ้านได้มีรอยงัด และประตูลูกบิดสามารถเปิดออกได้
ตัวนี้มันจะล็อกข้างในมีกุญแจด้วย นะครับ
เขาจึงเริ่มสำรวจบ้านข้าวของในบ้านถูกรื้อกระจัดกระจาย
ช่วงน้ำท่วมมันก็เสียหายหมดฮะน้ำท่วม น่าจะเป็นคนขายของหรือคนขายขายพวก
และเมื่อเดินไปที่หลังบ้านก็พบว่าประตูหลังบ้านได้ถูกตัด
จะมาตัดตรงนี้ เพื่อจะเอากุญแจออกนะครับ
และคาดว่าคนร้ายจะเข้ามาในทางนั้น
ที่เห็นคนคนเดียวคนคนเดียวคนนั้นเลยครับ ก็คือวันที่เขาเข้ามานั่นคืนวันที่สิบสอง เชื่อมโยงวันที่สิบสามนะครับประมาณเวลา เที่ยงคืนห้าสิบสี่นาที เห็นเขาขี่จักรยาน วนรอบนะครับ ประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมง เขากลับมาอีกโดยขี่จักรยานปั่นเข้ามาแล้วก็ไปจอดไว้ในซอยหกสิบเอ็ดแล้วก็เดินเดินกลับมา ตอนนี้เข้ามาเข้ามาแล้วรู้สึกน่าจะไปเอาอุปกรณ์ เพื่อที่จะมาตัดในบ้านอีกทีหนึ่งได้ โดยโดยเขามาคนเดียวนะครับก็มาเข้าทางเดิมอยู่ข้างหน้าพอเข้ามาก็เห็นเข้ามาตัด เดินเข้าไปที่ข้างหลังบ้านเลยเพราะว่าเขาอาจจะดูว่า น่าจะใช้อุปกรณ์ตัดได้ก็ไปรื้อข้างหลังบ้านแล้วก็เข้าไปตัด ตรงหูช้างประตู
คนร้ายเปิดเข้ามา เปิดไฟค้นข้าวของอย่างใจเย็น ใช้เวลากว่าทรัพย์สินร่วมสองชั่วโมง ได้พระเครื่อง คอมพิวเตอร์และเงินสดไป คนร้ายจึงปีนกลับทางเดิม พร้อมปั่นจักรยานออกไปทางตลาด
แต่ก็เดินมาจะเห็นแต่ตอนนั้นดูเอาของดูเอาของนะ
จากการนั่งคุยของผู้นำในหมู่บ้าน ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนในละแวกใกล้เคียง ทีมงานจึงลงพื้นที่เพื่อช่วยตามหาคนร้าย
อยู่ในเมืองไทยยากอะเว้ยไง
ติดประกาศหาคนร้ายในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม
มาอีกรอบ กระเป๋าอยู่นี่วะ
รวมถึงการเข้าแจ้งความนำภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและตามหาคนร้ายต่อไป
หลังจากนี้ก็ผมไปซื้อจะไปซื้อบ้านใหม่แล้ว เพราะว่าคือคือผมยังไม่คือผมไปซื้อไปแล้วแต่คือคือหมายถึงว่ามันมันไม่สบายใจไงที่จริงที่จริงทรัพย์สินเนี่ยไม่ไม่ถึงกับเสียดายเพราะว่าผมปีห้าสี่เนี่ยผมเสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วบ้านผม แต่ความรู้สึกความปลอดภัยมันมันรู้สึกไม่ดี
ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึงตีสามผู้คนส่วนใหญ่เข้านอนเช่นนี้กลายเป็นช่องทางให้โจรมินิมาร์ทเข้าไปก่อเหตุในร้านสะดวกซื้อที่เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
เอ้ยตอนนั้นมันเวลากี่โมงอะ
ตีสาม
ตีสาม
ใช่
แล้วละแวกนี้เงียบหมดเลยปะ
เงียบไม่มีรถวิ่ง <laughs> เงียบ
เหรอ แล้วตอนนั้นก็ไม่มีคนเข้าร้านเราเลยตอนนั้น
ใช่ทุกวันนี้น้องจะล็อกประตูแล้ว
อ้าวเหรอ
ล็อกใช่
ตีสองอะนะ
ใช่
อ้าวแล้วขายของไงอะ
เขาเอา
เหรอ
อ่ามันเอาใหม่แล้วมันทำให้
อ๋อ
ภาพคาหนังคาเขาที่ถูกบันทึกภาพได้โดยกล้อง ซี ซี ที วี ของพฤติกรรมโจรปล้นทรัพย์ในร้านมินิมาร์ทอย่างอุกอาจนี้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการตามล่าตัวโจรรายนี้โดยใช้เวลาเพียงไม่นาน
ไม่นานครับประมาณ ร่วมๆอาทิตย์ ที่รับทราบนะ ก็ คือมันมันดูจากรถตำหนิรูปพรรณรถด้วยแล้วก็ไล่กล้องวงจรปิด จากภาพที่ได้จากในในมินิมาร์ท ได้ภาพของคนร้ายต้องสงสัยแล้วก็ ไล่จากรถไปตามกล้องตามเส้นทางต่างๆ จนได้ทะเบียนแล้วก็ไล่ต่อ ครับ
นอกเหนือจากพฤติกรรมที่ได้จากกล้อง ซี ซี ที วี ที่ใช้ในการสืบหาตัวคนร้าย จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตามล่าโจรมินิมาร์ทกลุ่มนี้ คือการแกะรอยจากรองเท้าที่คนร้ายมักจะใช้รองเท้าคู่เดิมมาปล้นร้านมินิมาร์ทจึงทำให้ทางเจ้าหน้าที่แน่ใจได้ในระดับหนึ่งว่าโจรมินิมาร์ทที่ทำการปล้นทั้งสี่สาขานี้ก็คือโจรกลุ่มเดียวกัน
เพราะว่ารองเท้ามันเป็น มันมันมีตำหนิพิเศษคือ มันเป็น คู่เนี้ยทุกครั้ง ทุกคดีเพราะว่าพอเราไล่จากคลองตันครั้งแรกพอไปดูกล้องที่ที่สาขาอื่นที่ถูกด้วยเนี่ย ก็ใช้รองเท้าคู่เนี้ย ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าน่าจะเป็นคนร้าย กลุ่มเดียวกัน
โดยโจรมินิมาร์ทกลุ่มนี้มักจะแกล้งเอาปืนปลอมและมีดมาขู่พนักงานในร้าน แล้วก็กวาดเอาเงินทรัพย์สินมีค่า บุหรี่ในร้านไป
บางครั้งใช้มีด แต่เคสสุดท้ายเนี่ยมีใช้ทั้งมีดและปืน แต่ปืนนั้นตอนหลังที่จับได้แล้วปรากฏเป็นปืนปลอม แล้วมีดเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน มีดเป็นมีดสปาร์ต้าเปลี่ยนทำคดีนี้แล้วก็ ทิ้งซื้อใหม่ ส่วนใหญ่เป็นเงินครับ เงินที่ที่ใน ลิ้นชักอะครับ เงินจากพนักงานครั้งหนึ่งก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ มีโทรศัพท์บ้าง โทรศัพท์ของของพนักงานที่ที่อยู่ที่นั้นไปด้วย
ภายหลังการจับกุมตัวมาดำเนินคดี โจรมินิมาร์ทกลุ่มนี้ให้การรับสารภาพว่าต้องการนำเงินไปเล่นเกม และดื่มเหล้า เที่ยวเตร่ และเมื่อเงินหมดก็จะมาปล้นใหม่ โดยก่อคดีมาแล้วหลายสาขา โดยแต่ละสาขาอาจได้เงินไปจำนวนไม่มาก แต่อาศัยก่อคดีหลายครั้ง
งั้นงั้นเบาๆนะพี่
เด็กหญิงวัยสามขวบร้องขอความช่วยเหลือในอ้อมกอดแม่ด้วยน้ำเสียงอันเจ็บปวด หลังจากที่ก่อนหน้านี้หนูน้อยได้เล่นเครื่องเล่นสไลเดอร์ แต่โชคร้ายขณะลื่นลงมานิ้วเท้าพลาด ถูกหนีบติดกับล่องเหล็ก
ร้องร้องให้ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ยครับ แต่เข้าไปก็ มันก็ยากนิดนึงครับเพราะว่ามันมันเป็นเหล็ก ต้องหาอุปกรณ์ตอนแรกมันหาไขควงหาอะไรเงี้ยมันงัดออกไม่ได้เพราะมันแข็งครับเลยเอาแสลงอ่ะมางัดออก ค่อยๆงัดออกครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเร่งช่วยหนูน้อยอย่างยากลำบาก ขณะใช้แฉลงงัดขอบเหล็กที่นิ้วเท้าติดอยู่ ต้องแข่งกับเวลาและเสียงร้องไห้ จากบาดแผลที่เริ่มฉีกขาดมากขึ้นเรื่อยๆ นานกว่า ยี่สิบ นาที จึงช่วยได้อย่างปลอดภัย และนำตัวส่งแพทย์เพื่อทำการรักษาต่อไป
ก็ขอบคุณมากค่ะที่ ช่วยเขาเขาก็พยายามช่วยเต็มที่นะคะเพราะว่าพี่เห็นลักษณะเขาพองัดแล้วอะตรงนี้ไม่ได้เขาก็เปลี่ยนทิศทางไป ตัวบนแล้วก็เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาเนี่ยค่ะ
อุบัติเหตุจากเครื่องเล่นเด็กเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย และหลายครั้งนำมาซึ่งความสูญเสีย และถ้าผู้เกี่ยวข้องยังคงละเลยในเรื่องของความปลอดภัยอย่างเช่นทุกวันนี้ นี่ก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ภาพพระสงฆ์กำลังหอบหิ้วถุงอาหารขึ้นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ในเวลานี้ น่าจะเป็นเป้าหมายเดียวกับพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่เราได้รับเบาะแสจากทางบ้าน และเมื่อติดตามไปอย่างใกล้ชิดก็พบว่าพระรูปดังกล่าวลงจากรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วเดินหายลับเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ภายในบ้านหลังนี้แม้จะเปิดเป็นร้านเกมและอินเทอร์เน็ตแต่กลับไม่มีผู้คนพลุกพล่าน และเมื่อทีมงานพยายามตรวจสอบดูก็พบว่าพระรูปดังกล่าวอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้จริง ดูเหมือนว่าพระรูปนี้จะยึดเอาบ้านหลังดังกล่าวเป็นที่พักแรมแทนที่จะกลับไปอยู่วัดซึ่งดูแล้วไม่เหมาะสม แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกหรือความผิดที่ร้ายแรง เนื่องจากมีข้อยกเว้นตามพระธรรมวินัยที่บัญญัติไว้อย่างชัดเจนในกรณีของพระสงฆ์ที่ไม่อยู่วัด แต่ประเด็นที่กลายเป็นข้อสงสัยถึงความไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นกับพระรูปดังกล่าวก็คือภาพที่บันทึกได้แบบคาหนังคาเขาภาพนี้ พฤติกรรมต่างๆจึงกลายเป็นเบาะแสจากทางบ้านให้ทีมงานเข้าไปตรวจสอบเพื่อค้นหาความจริงที่เกิดขึ้น ทีมงานคาหนังคาเขาติดตามดูพฤติกรรมของพระรูปนี้อีกครั้งโดยเฉพาะวิธีการบิณฑบาตที่ผิดวิสัยไปจากพระสงฆ์ทั่วไป ซึ่งปกติพระสงฆ์จะเดินบิณฑบาตอยู่ในละแวกวัดต้นสังกัดที่จำพรรษาอยู่แต่พระรูปนี้กลับเลือกบิณฑบาตออกนอกพื้นที่โดยยึดเอาบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นทำเลทอง ตระเวนบิณฑบาตรอรับอาหารและปัจจัยจากชาวบ้าน ทีมงานคาหนังคาเขาได้ติดตามและเฝ้าดูพฤติกรรมบิณฑบาตของพระรูปนี้ จนในที่สุดเราก็เห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น ถุงอาหารและกับข้าวจำนวนมากที่ชาวบ้านนำมาใส่บาตรถูกทิ้งไว้ในป้อมยามของสวนสาธารณะแห่งนี้ รวมทั้งยังพบเห็นพฤติกรรมทิ้งของบิณฑบาตตามที่ต่างๆในเส้นทางที่พระรูปนี้เดินผ่านทั้งที่ของบิณฑบาตได้มามากเกินกว่าความต้องการแต่เรายังคงเห็นพระรูปนี้ตระเวนเดินรับบาตรอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลและเบาะแสจากทางบ้านรวมทั้งภาพหลักฐานพฤติกรรมต่างๆของพระรูปนี้ถูกส่งตรงไปยังส่วนคุ้มครองสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อประสานไปยังเจ้าคณะแขวงในพื้นที่ดังกล่าวร่วมกันสอบสวนเรื่องนี้
ไม่มีใครเกี่ยว เพราะว่าในนี้บ้านก็เป็นพี่น้องกันหมด เป็นหลานเป็นเหลิน เป็นน้องสาว ก็ทำวัดที่นี่ ครับ ก็มีแค่แค่นี้ก็มีแมวหมา
ก็พูดหลายครั้งแล้วจนดิฉันมึนแล้วอ่ะดิฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะฉันก็ปลงแล้วอ่ะคือฉันก็ปลงฉันถึงใส่ชุดขาวเลยปลงแล้วอ่ะชีวิตนี้ปลงแล้วเพราะทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีใครจะแก้ปัญหานี้ได้
อ๋อก็คือว่ายังไงท่านก็
ดิฉันแก้ไม่ได้พี่น้องก็แก้ไม่ได้ไม่มีใครแก้ได้
ก็คือท่านจะอยู่แต่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ฮ่า
แล้วก็ก็คือใครบอกให้ไปก็คือจะไม่ออกจากที่นี่เลย
อ่า ไปไล่เขาไม่ได้หรอกเขาเขาโมโหร้ายด้วย
อ๋อท่านไม่ยอม อ๋อโมโหร้าย
มาแต่ก่อนนี่โมโหร้ายดิฉันนี่ยังต้องกลัวเลยเขาโอ้โหเขา เฟี้ยงขวดน้ำปลาดิฉันตกใจก็กลัวกลัว
แล้วแล้วแล้วช่วงเย็นๆเวลาแบบหลวงพ่อท่านไปอะไรเนี่ยท่านทำอะไรฮะ
เย็นๆท่านก็บางทีก็อยู่ไม่ทีก็ไม่อยู่
ท่านไปไหนอะไรไงพอทราบไหมครับ
ไม่ทราบฉันไม่เคยตามไปเลย
เบื้องต้นพระสงฆ์รูปนี้ยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมด เจ้าหน้าที่จึงลงบันทึกคำให้การไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ก่อนที่จะส่งให้คณะสงฆ์เป็นผู้ตรวจสอบ และทำการไต่สวน เพื่อดำเนินการพิจารณาลงโทษตามที่คณะสงฆ์จะเห็นควร
ต่อเจ้าคณะแขวงอนุสาวรีย์ลาดยาวด้วยความสัตย์จริงว่าแขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพ ซึ่งเป็นบ้านแม่และได้โอนให้พี่ชายของกระผมโดยล่าสุดได้มาพักค้างแรมที่บ้านหลัง
การบวชก็ต้องอยู่ให้เป็นที่เป็นทาง พระ ต้องอยู่เป็นที่เป็นทางต้องอยู่ไม่เร่ร่อนแล้วไปอยู่ตามบ้านตามเคหสถานบ้านเรือนเนี่ยมันไม่ถูกไปบิณฑบาตนี่ก็ท่านก็โคจรไปมันสุดวิสัยของพระทำไมต้องไปบิณฑบาตเช่นนั้นนะไปไกลมากในความคิดผมเนี่ยอยากให้ท่านสละสละเพศ อยากให้ลาสิกขาเนี่ยมันจะดีมากช่วยกันดีกว่าเราก็เหมือนทำบุญให้กับศาสนา
ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภ
มุ่น
คะเลอภิเสเกสัพพพุทธา
พ่อพ่อไปเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเลยพ่อ